Phonics time. I do the laundry. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เพจ Active Education นะคะ Mission ของเพจเราเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างก็คืออันดับแรกเลยคือสอนให้คุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษโดยที่ไม่ต้องแปลนะคะ เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยวิธีที่ธรรมชาติที่สุด และ 2 คือสอนให้คุณออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องด้วยการใช้โฟนิกส์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนคุณออกเสียงคำว่า I do the laundry ตั้งใจเรียนนะคะคำแรกเลยนะคะคือคำว่า I I ก็ง่ายๆเลย I ก็คือ I I do เนี่ยมีตัว d นะคะ ตัว d ออกเสียงว่า d เหมือนดอเด็กนะคะ d d d และตัว o ในที่นี้ออกเสียงสระอูนะคะ u d u do d u do I do the คำว่า the เนี่ย ตัว th นะคะ ตัว th ใน phonics จะออกเสียงได้ 2 แบบด้วยกันคือ เสียงแบบเบานะคะ คือเสียงแค่แลบลิ้นออกมา แล้วก็ปล่อยลมออกมานะคะ เอาคาบลิ้นตัวเองเอาไว้ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า three three นี่คือเสียงเบานะคะ แต่คำว่า the เนี่ยในที่นี้จะออกเสียง th ที่เป็นเสียงหนัก ดังนั้นคุณจะต้องคาบลิ้นเอาไว้นะคะ ไม่ต้องกัดลิ้นนะคะ แค่เอาลิ้นอยู่ระหว่างฟัน และเอาลิ้นห่อขึ้นไปข้างบนนิดนึง ห่อฟันบนนิดนึงนะคะ แล้วก็อัดลมออกมาจากปากค่ะ ตัว the มีตัว กับตัวอะอยู่ในนั้น ตัวอะเนี่ยออกเสียงว่าอะอะนั่นคือตัวอะของเขานะคะ รวมเสียงกันแล้วนะคะ เป็น the the นั่นคือเสียงตัว the นะคะ I do the the และคราวนี้นะคะ อันนี้คำว่า laundry นะคะ จะแบ่งถูกออกเป็นสองส่วน ส่วน L A U N และตัว D R Y นะคะสำคัญมากเลยตัว L นะคะ ตัว L ต้องแลบลิ้นมาอีกแล้วนะคะ แลบลิ้นออกมาจากปากนะคะ เป็นเสียงที่ไม่มีในพยัญชนะไทยนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องไปฝึกให้มากๆเลย ตัว L เนี่ย ลิ้นจะมาแตะที่ฟันหน้าเลยนะคะ อือ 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 ในอังกฤษ เขาจะสอนเด็กให้ทำท่าเลียอมยิ้มนะคะ L L นั่นคือเสียง L นะคะ ไปลองทำดูนะคะ แล้วต่อไปตัว AU นะคะ เขาเรียกว่า digraph ออกเสียงคำว่า อ อห่อปากให้กลมๆนะคะ แล้วออกเสียง อ รู้ละ อ ล อ และตัว N นะคะ ออกเสียงเหมือนนอหนูนะคะ เอาลิ้นแตะที่เพดานปาก และอัดเสียงขึ้นที่จมูกนะคะ อืม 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 เราได้คำนี้แล้วนะคะ l o n l o n lawn ออกเสียงตัว D นะคะ ออกเสียง d เหมือนดอเด็กนะคะ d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  และตัว R นะคะ ไม่มีในภาษาไทยตัว R เนี่ย ออกเสียงว่า เออ อันนี้นะคะเป็นพื้นปากนะคะ อันนี้เป็นเพดานปาก นี่คือฟันหน้านะคะ ลิ้นอยู่ตรงนี้นะคะ กระดกลิ้นขึ้นมานิดนึงนะคะ ห้ามไปแตะที่เพดานปาก และห่อปากให้เป็นวงกลม หุบปากนะคะ ห้ามอ้าปาก ในประเทศอังกฤษจะสอนตัว R เหมือนกับการกัด กัดผ้าคีริ้วของหมานะคะ แล้วออกเสียงเออ เออ ดังนั้นเนี่ยหุบปากนะคะ ออกเสียงว่า กระดกลิ้นและออกเสียงเออนะคะ เออ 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 ตัว y ในที่นี้ออกเสียงสระอีนะคะอีอีเหมือนสระอีเลย เราก็จะผสมคำได้แล้วว่า d r e dry เรามาพูดคำว่า laundry เต็มๆกันเลยนะคะ L O N D R E laundry laundry และเรามาผสมคำทั้งประโยคนะคะ I do the laundry. I do the laundry. ลองไปฝึกดูนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะ สิ่งสำคัญเลยที่คุณจะต้องทำก็คือการนำไปฝึกฝน แล้วก็นำไปใช้ในทุกๆวันนะคะ และหากคุณต้องการเข้ากลุ่มเรียนฟรีกับเรา แล้วก็ติดต่อมาที่กลุ่ม Facebook นะคะ Inspiring English ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วฝึกฝนนะคะ บ๊ายบายค่ะ